เข้าแอป CapCut ไปเลือกวิดีโอที่อัดมานะครับ แยกเสียงวิดีโอจากต้นฉบับ มาร์กตอนเริ่มกับตอนสิ้นสุดวิดีโอนะครับ มาร์กตามนี้เลยนะครับ หาจังหวะที่จะทำให้ตัวละครหันไปหันมานะครับ แล้วกดตึงนะครับ เลื่อนสีเหลืองจุดแรกไปไว้ข้างหน้านะครับ กดลากยาวไปยันจุดที่2เลยนะครับ ตัดข้างหน้าส่วนที่เกินออกนะครับ ดึงเสียงไปไว้ข้างหน้าสุดเลยนะครับ เลื่อนหาจังหวะที่จะทำให้ตัวละครหมุนไปหมุนมาแล้วกดตึงเลยนะครับ เลื่อนข้างหน้าที่ตึงไว้เพื่อให้พอดีกับจุดเหลืองนะครับ ลากส่วนที่ตึงไว้ไปยังสุดของสีเหลืองนะครับ ลบข้างหลังทิ้งเลยนะครับ เสร็จแล้วบันทึกวิดีโอเลยนะครับ เพิ่มวิดีโอที่บันทึกมาเลยนะครับ ปรับขนาดให้เป็นแนวตั้งนะครับ กดขยายนะครับ ขยายหน้าจอให้เต็มนะครับ กดบันทึกเลยนะครับ เข้าอัลบั้มไปแคปรูปมานะครับ แคปจังหวะที่เราตึงไว้นะครับ ลบพื้นหลังเลยนะครับ กดเข้า YouTube เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องนี้ไว้ข้างล่างนะครับ กดลิงก์ที่อยู่บนสุดเลยนะครับ เลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะครับ กดรูปถังสีเลยนะครับ กดตรงนี้เลยนะ เลือกวิดีโอล่าสุดที่บันทึกมานะครับ บนสุดให้ใส่เป็นตัวละครที่เราลบพื้นหลังมานะครับ อันที่2ให้ใส่เป็นโปรไฟล์ในเกมนะครับ เข้าแอปลบพื้นหลังนะครับ ตัดให้เหลือแต่โปรไฟล์นะครับ เลือกรูปที่เราเพิ่งไปตัดมานะครับ อันที่2ให้เราใส่เป็นรูปอีโมจินะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ กดลิงก์ตามนี้เลยนะครับ กดเซฟนะครับ กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดทุกอันเลยนะครับ อันที่3ใส่รูปอีโมจิที่บันทึกมาเมื่อกี้นะครับ อันที่4ใส่วิดีโอที่มันเป็นรูปดาวนะครับ อันสุดท้ายเลือกวิดีโอล่าสุดที่บันทึกมานะครับ ส่วนอันนี้ก็ใส่วิดีโอล่าสุดที่บันทึกมานะครับ อันที่2ใส่เหมือนอันแรกเลยนะครับ แค่เปลี่ยนอีโมจิเฉยๆ อันสุดท้ายใส่วิดีโอล่าสุดที่บันทึกมานะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกเลยนะครับ บันทึกเสร็จแล้วกดไปที่ YouTube นะครับ กดลิงก์นี้เลยนะครับ ใส่วิดีโอที่บันทึกมาเมื่อกี้นะครับ ใส่เหมือนกันทุกอันเลยนะครับ ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ใส่อันเดียวกันหมดนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ เข้า CapCut เลยนะครับ เพิ่มวิดีโอที่บันทึกมาเมื่อกี้นะครับ แยกเสียงนะครับ แยกเสียงออกจากคลิปต้นฉบับนะครับ
Ela veio pro baile de shortinho pra exibir.
Makaron Serpihan.
Baile de shortinho pra exibir o
เสร็จแล้วกดบันทึกเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ